แต่ที่ตกใจกว่านั้นนะครับพื้นที่ข้างเคียงหลังที่ผมบอกว่าเป็นบ้านหลัง อย่างหรูอย่างใหญ่เนี่ย มีรั้วเป็นใกล้ๆคอกม้าเนี่ยยาวประมาณห้าร้อยเมตร ด้านกว้างเนี่ยประมาณสัก เกือบร้อยเมตร กับยาว คู่ขนานไปแล้วหลังมีสิ่งปลูกสร้างเป็นอาคารสวยงามนะครับปลูกไว้เยอะมาก แต่ที่สำคัญก็มีเครื่องจักรมีรถน้ำอยู่ด้านหลังบ้านนะครับ ตลอดแนวหลังบ้านก็จะพบมีที่การเปิดเข้าไปในพื้นที่แล้วพบข้างด้านหลังก็เป็นภูเขาภูเขาหินปูน นะครับส่วนหนึ่งก็ถูกเปิดเป็นพื้นที่ราบ นะครับเขี่ยเป็นถนนแดงๆลึกยาวสู่หูตา เราเองเราก็เดินเข้าไปนะครับก็พบว่ามันมี เป็นพื้นที่ภูเขาหินปูนภาษาป่าไม้ก็เรียกว่า ภูเขาหินปูนดอกจอก นะครับมันจะคล้ายดอกจอกนะครับขึ้นมันก็อยู่เต็มนะครับเป็นสีขาวก็ถูกระเบิดขึ้นมาแล้วก็มีดินทำถนนเข้าไปในป่าลึกนะครับเราก็เดินเดินแล้วก็ขึ้นด้วยความลาดชันไปเรื่อยๆ สองข้างทางในพื้นที่ป่า นะครับภูเขาหินปูนก็จะถูกเจาะเป็นบอมๆแล้วก็นำมะม่วง มีมะม่วงมี มะขามเทศ แล้วก็มีไม้น่าจะเป็นไม้ประดับต่างประเทศ ซึ่งอาจจะเป็นไม้ยืนต้นนะ ใบคล้ายๆกับผักชีปลูกแทรกอยู่ในป่านะครับ ซึ่งตรงนี้พอหลังจากเราตรวจสอบเนี่ยมันพบว่าเป็นป่าสงวน แห่งชาติป่าดงพญาเย็นและอยู่ในพื้นที่ โครงการปลูกป่าของกรมป่าไม้สมัยนั้นนะครับน่าจะรุ่นรุ่นเดียวกันกับแปลงปลูกป่าของเขาใหญ่น่าจะอยู่ประมาณปีสองห้าหนึ่งสามซึ่งเป็นพื้นที่สวนป่าปางอโศก คือด้วยความเชี่ยวชาญที่เราเห็นนะมันจะมีต้นสีเสียดแก่นเยอะมากนะครับถูกโค่นล้มตามไหล่เขาขึ้นไปนะครับตอนที่เราเดินขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นภูเขามีความลาดชันลาดชันลาดชันขึ้นไปเรื่อยเราเห็นหลักสีแดงๆไกลๆอยู่กลางภูเขาสูงๆ เราก็เดินเข้าไปนะครับพบหลักสปก.ที่เราตกใจคือพื้นที่มันไม่สามารถที่จะปลูกอะไรขึ้นได้ยากอยู่แล้วนะครับ เราเดินขึ้นไปก็ยังยากนะครับแต่เราพบหลักหินเสาปูน ใช้คำว่าสปกสามสิบเหมือนกันเลยครับแล้วเพิ่งไปปักเมื่อเร็วๆนี้เอง ผมเชื่อได้เลยว่าเป็นเจ้าของเดียวกันเนื่องจากมีเครื่องจักรมีขุดสระขนาดลึก ทำถนนอย่างสวยงามแล้วเขากับพื้นที่บ้านกับรวมตรงนั้นเนี่ยผมตีได้เลยว่าไม่น้อยกว่าสามร้อยกว่าไร่ตีอย่างต่ำนะแล้วด้านหลังเนี่ยล้อมรั้วมีปัก รั้วแล้วก็มีผู้ลวดหนามติดไว้ด้วยนะครับ ผมไปเดินตั้งแต่หกโมงกว่าจนถึงทุ่มกว่า ในบรรยากาศมืดๆเชื่อไหมครับด้วยความที่เราเห็นนะเดินขึ้นไปนะเราจะเห็นว่าภูมิทัศน์ที่นั่นสวยงามมากเป็นทำเลทองเป็นเป็นลักษณะของภูเขาที่มีทิวทัศน์ที่สวยนะครับมีต้นไม้ขึ้นสลับซับซ้อน นะครับ ไม้ที่เหลือเนี่ยสีเสียด มันเป็นพืชที่ปลูกในสวนป่าเพราะไม่มีไม่ได้เป็นพืชปกติขึ้นอยู่ในบริเวณจุดนั้น และมันแสดงตำแหน่งชัดเจนว่ามันเป็น เป็นพื้นที่ที่ปลูกป่ามาก่อน เพราะฉะนั้นสปกเนี่ยจะไปจัดสรรในพื้นที่สวนป่าเนี่ยมันทำไม่ได้เด็ดขาด นะครับเป็นพื้นที่เขาภูเขาหินปูน ไม่มีพูดง่ายๆว่าถ้าพื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมีที่เป็นที่ดินเนี่ยไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราเดินขึ้นไปเนี่ยมีแต่หิน นะครับแต่เขาพยายามใช้เครื่องจักร นะครับใช้แมคโครเนี่ยขุดแล้วก็ระเบิดดินออกไปแล้วก็เอาดินไปใส่แล้วก็เกลี่ยหินออก นี่คือความ ชั่วร้าย ความ ไม่เป็นธรรมต่อธรรมชาติที่กำลังจะเป็นที่คุ้มครองระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมของพวกเรานะครับผมก็อยากจะ ให้เห็น ในลักษณะหนึ่งของการกำหนดพื้นที่สปก.แล้วก็ คนที่ได้นะครับไม่ใช่คนปกติ นะครับสืบทราบนะครับเป็นเจ้าของกลุ่มทุน แล้วก็เป็นเจ้าของผู้รับเหมารายใหญ่ นะครับซึ่งมีเครื่องจักรขนาดใหญ่สามารถโค่นล้มขุดสระ ยกหินขนาดใหญ่ออกและปลูกต้นไม้ในหลุมต่างๆได้นะครับวันนี้พื้นที่ตรงนั้นนะครับเป็นป่าสงวนป่าดงพญาเย็นเนี่ยหน่วยงานของกรมป่าไม้เป็นผู้ดูแลนะครับแล้วก็สปก.มาจัดได้หรือไม่ได้อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ผมเองมันก็ไม่ใช่อำนาจหน้าที่ผมนะครับผมไป ยกหลักให้ดูนะครับผมไปยกหลักให้ดูแล้วก็อ่านหลัก มาให้พวกเราได้เห็นว่าพื้นที่ตรงนี้ก็ถูกกำหนดโดยสปก.เช่นกันซึ่งมีระดับความสูงแล้วก็มีความลาดชันซึ่งไม่เหมาะสมต่อ เป็นที่อยู่อาศัยแม้กระทั่งเป็นที่ทำการเกษตรนะครับผมก็จึงเรียนว่า อยากจะส่งต่อนะครับข้อมูลดังกล่าวเนี่ยครับ กรมป่าไม้ลองไปดูนะครับว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นยังไงแต่ผมมาเห็นเป็นที่หนึ่งนะครับเจ้าของที่ดินคนนี้ ไม่ใช่ธรรมดาครับ